ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง TK Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับภาพที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งของกองทัพไทย เมื่อกองทัพเรือไทยได้ทำการทดสอบยิงขีปนาวุธในทะเลอย่างเป็นทางการ ภาพที่ออกมานั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงศักยภาพทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ความมั่นคงและการวางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยในปี 2025 อีกด้วยขีปนาวุธลูกใหญ่พุ่งทะยานออกจากแท่นยิง เสียงดังกระหึ่มสะเทือนทะเลสร้างคลื่นน้ำกระจายไปทั่วบริเวณ ก่อนที่เปลวไฟจากเครื่องขับดันจะลากเส้นแสงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำ ภาพนี้ไม่เพียงแต่ตื่นตาตื่นใจ แต่ยังทำให้ผู้ชมทั่วโลกต้องจับตามอง การยิงขีปนาวุธในครั้งนี้จัดขึ้นกลางทะเลอ่าวไทย โดยเรือฟริเกตของกองทัพเรือไทยทำหน้าที่เป็นแท่นปล่อย การเลือกช่วงเวลาโพล้เพล้หรือช่วงพระอาทิตย์ตกดินยิ่งทำให้ภาพที่ได้ดูมีความเป็นภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูด เปลวไฟและควันสีส้มพุ่งตัดกับท้องฟ้าสีม่วงเข้ม สะท้อนบนผิวน้ำทะเลที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ทุกองค์ประกอบถูกรวมกันจนเกิดเป็นภาพแห่งพลังอำนาจ เป้าหมายขององค์การทดสอบในครั้งนี้คือการประเมินสมรรถนะของขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งด้านความเร็ว ความแม่นยำและระยะทำการขีปนาวุธนี้สามารถทำความเร็วเหนือเสียงในระดับสูง มีระบบนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมผสานกับเรดาร์ขั้นสูง ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาวะอากาศแปรปรวนหรือกลางคืน สมรรถนะเหล่านี้ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทย เพราะช่วยยกระดับการป้องกันประเทศสู่มาตรฐานสากล นอกจากนั้นยังมีการเปิดเผยว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนหัวรบตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันชายฝั่ง การสกัดกั้นภัยคุกคามจากเรือรบข้าศึก หรือแม้กระทั่งการใช้งานในลักษณะเชิงรุก โดยทั้งหมดถูกออกแบบให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศที่เน้นความยืดหยุ่นและความคุ้มค่า เมื่อพูดถึงราคาค่าใช้จ่ายของระบบขีปนาวุธ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศอื่นๆ การลงทุนของกองทัพเรือไทยในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซื้ออาวุธ แต่ยังรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกบุคลากร และการวางระบบป้องกันในภาพรวม จึงถือว่าคุ้มค่าในระยะยาวเพราะจะช่วยลดการพึ่งพาจากต่างประเทศและสร้างความมั่นคงภายในภูมิภาค ในขณะเดียวกันหากเรามองภาพรวมของกองทัพไทยในปี 2025 ไม่เพียงแต่การเสริมกำลังทางทะเล แต่ยังรวมถึงการพัฒนาอากาศยานทางทหาร โดยเฉพาะเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ถูกนำเข้ามาประจำการ เครื่องบินเจ็ตรุ่นล่าสุดที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้มีสมรรถนะสูงกว่าเครื่องรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทั้งด้านความเร็วสูงสุดที่ทะลุระดับแมท 2 ความสามารถในการบินในระยะไกลระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่จับเป้าหมายได้หลายเป้าในเวลาเดียวกัน และที่สำคัญคือระบบอาวุธที่รองรับการยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ รวมถึงการโจมตีภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำสูง เครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ยังถูกออกแบบให้มีค่าการบำรุงรักษาที่ต่ำลงเมื่อเทียบกับเครื่องเก่า และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า ทำให้ในมุมมองด้านเศรษฐศาสตร์การทหาร ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความร่วมมือระหว่างไทยกับพันธมิตรในการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและการฝึกซ้อมร่วม ซึ่งจะช่วยให้กองทัพอากาศไทยก้าวทันสถานการณ์โลก ด้านราคาเครื่องบินรบในปี 2025 นั้นแม้จะสูงหลายพันล้านบาทต่อเครื่อง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถที่ได้กลับมา ทั้งในเชิงป้องกันประเทศและในเชิงสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาค ราคานี้ถือว่าเหมาะสมและคุ้มค่า การมีเครื่องบินรบสมรรถนะสูงจะช่วยให้กองทัพไทยสามารถป้องกันน่านฟ้าและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ทันท่วงที หากลองนึกภาพการซ้อมรบที่ผสมผสานทั้งขีปนาวุธจากกองทัพเรือและอากาศยานจากกองทัพอากาศ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การวางยุทธศาสตร์การป้องกัน ซึ่งไม่ได้อาศัยเพียงหนึ่งเหล่าทัพ แต่เป็นการทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ ผลลัพธ์คือการสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน สิ่งที่น่าสนใจคือการนำเสนอภาพการยิงขีปนาวุธในครั้งนี้ต่อสาธารณะ ไม่ได้มีเพียงแค่เป้าหมายทางทหาร แต่ยังเป็นการสื่อสารเชิงนโยบายว่าไทยพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ การแสดงพลังนี้ยังช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และในขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณไปยังนานาชาติว่าไทยมีความพร้อมในทุกมิติ เสียงของเครื่องยนต์ที่ก้องกังวาน การระเบิดของเปลวไฟที่พุ่งออกจากแท่นยิง และภาพของขีปนาวุธที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความมั่นคง เมื่อรวมกับภาพเครื่องบินรบไทยที่บินเหนือท้องฟ้า ความรู้สึกของความภาค